สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อยหล้าจ้ะขอบคุณค่ะบ่เว้าหลายยายห้างมื้อนี้เพิ่นสิพาพี่น้องมากินตำสามสหายเนาะพี่น้องเป็นหยังคือเอิ้นตำสามสหายจ้ะ มีเอ่อหมึกกระดองพี่น้องแล้วก็มีปูม้าจ้ะ มีปูม้าแล้วก็ มีกุ้งสะดุ้ง พี่น้องเบิ่ง ตัวบักใหญ่เด้อจ้ะ กุ้งสะดุ้งพี่น้อง มาสดสดเด้งๆบ่หลายอย่าห่างพี่น้องกินเลยจ้ะ ขออนุญาตกินกุ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ พี่น้อง แซ่บ มีกระปุ่นแก้มนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งกระปุ่น โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแสบเผ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งเส้นกระปุ่นข่อยแดงจึงครึ่ง อืม อันนี้มาพริกหยวกพี่น้อง พริกหวาน อืม ชะอม แซ่บพี่น้อง อากาศร้อนฮะ พี่น้อง อือหือ สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย หมึกกระดองพี่น้อง อื้อหือ กุ้งสะดุ้ง กุ้งสะดุ้งไฟพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำหนองหลาเด้อจ้ะเด้อ ปะคะ ภาษาลาวเอิ้น ผักตดเหม็นเพิ่นว่า ปะคะ ไทยเอิ้นชะอม เขามาอยู่ไทยใหม่ๆพี่น้องเขาบ่ฮู้จักผักกัน ลูกพี่ให้ไปซื้อ พี่น้อง ปูม้า สดๆพี่น้องเอ้ย อือหือ แซ่บเข้าไป อืม อืม แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าเลยพี่น้อง อืม เฮ็ดสะดุ้งนิดนิดนึงก็พี่น้องบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดดิบเด้อบัดนี้เฮ็ดสุก สุดยอดพี่น้องทั้งแผ่แซ่บทั้งเผ็ด สิเบิดบ่พี่น้องมื้อนี้ คือเผ็ดอะ มาซอยน้องหลานแหน่ พี่น้อง กุ้งตัวบักใหญ่ อืม สลัด พี่น้อง ใส่ๆเด้งๆ อืม เบิดแล้วพี่น้อง อืม แซบ พอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอลาจ้ะขอบคุณค่ะ ผู้ใดมาส้มสไตล์เอลาก็ขอให้เฮงรวยๆกันทุกคนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะอีกรอบ